สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับวันนี้เราก็อยู่เกมถังซานกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็ตามหน้าปกเลยครับมีตู้ใหม่มานะก็เป็นการ reset สัปดาห์แล้วนะครับเรามาดูนะนี่ก็คือตู้ใหม่นั่นเองนะครับก็จะมีถังซานเสี่ยวอู่แล้วก็มังกรสมุทรนะครับอยู่ในตู้เดียวกันนะแต่ว่า rate drop จริงๆถ้าเก็บแต้มครบ 99 ก็จะได้มังกรสมุทรนะครับแต่ว่ามันมีเสี่ยวอู่กับถังซานเนี่ยวันนี้ก็เลยจะมาเปิดแถมใช้การ์ดเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับเป็นการ์ดธรรมดาในการสุ่มนั่นเองนะครับนี่ครับเสี่ยวอู่ ก็มีร่างเทพมาแล้วนะ นี่ก็คือร่างเทพแต่ว่าน่าจะมานานแล้วแหละแต่ว่าในตู้สุ่มมันเขียนว่าร่างใหม่มานะครับสามารถปลดล็อกกันได้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเราไปดูกิจกรรมใหม่ดีกว่าครับไม่รู้เซิร์ฟอื่นกิจกรรมใหม่มีอะไรบ้างนะครับไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะครับที่ reset มาใหม่แล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มีกิจกรรมน้ำพุนะครับซึ่งต้องใช้เพชรในการสุ่มถึง 1,000 เลยนะก็ของ drop ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ น่าจะดีอยู่มั้งอันนี้ไม่แน่ใจเลยอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของคนที่เติมนะอันนี้เป็นกิจกรรมโต้คลื่นครับมัน reset ใหม่แล้วนะครับมาลองเล่นกันได้นะของก็น่าจะเหมือนเดิมนะไอของที่ร่วมรายการอันนี้ผมก็มีตัวเก่าอยู่ประมาณ50และเก็บของวันนี้ไปแล้วนะครับ2อันก็ถ้าเล่นทีเดียวก็น่าจะครบหมดเลยนะแบบวันเดียวนะแต่ขี้เกียจเล่นเนี่ยมันใช้เวลานานอยู่นะอันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ใช่ไหมของฟรีอ่ะอันนี้ไง รับการ์ดนะสุ่มไงไม่ได้อันนี้ก็เป็นกิจกรรมข้างนอกข้างในนะครับเป็นตารางหมากรุกก็ต้องไปเก็บอันเนี้ยน่าจะได้จากกิจกรรมรายวันนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมขวดน้ำนะเป็นการทำภารกิจนั่นเองนะครับถ้าใครเคยดูคลิปของผมก่อนๆก็อันนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วแหละว่ากิจกรรมมันทำง่ายๆนะครับซึ่งระยะเวลากิจกรรมก็เหลือประมาณ 5-6 วันมั้งดูไม่ค่อยออกนะครับเพราะว่าสีมันแดงๆนะ อันนี้ก็เป็นการล็อกอินอันนี้ของผมครบแล้วอันนี้เป็นกิจกรรมใหม่นะดูหน้าตาแล้วเป็นเสืออู่นะก็คือเป็นการสุ่มนะครับจะลองเริ่มทำนายดีกว่า ก็ดวงก็แล้วแต่เลยนะว่าจะได้หรือเปล่านะครับของก็น่าจะตามด้านขวานี้นะครับได้2ครั้งนะอ๋อครั้งที่2จะใช้เพิ่มอีก1นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าหาจากไหนเหมือนกันนะส่วนอันนี้ก็เป็นการใช้เพชรน่าจะใช่นะจะเริ่มเลยผมมีอันหนึ่งพอดีเลย โอ้โหได้แต่ตังค์เว้ยกือๆเลยนะครับของที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นอันเนี้ยก็เป็นสร้อยนะครับเป็นระดับสีทองเลยนะน่าจะเป็นของดีอยู่นะและสำหรับไปก็เป็นกิจกรรมยกน้ำหนักนะครับกลับมากันอีกครั้งนะใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองมาเล่นกันได้นะกิจกรรมนี้ก็น่าจะคุ้มที่สุดแล้วแหละสำหรับผมนะครับแต่ว่า ชิ้นส่วนเทพเหมือนจะอยู่สูงขึ้นไปอีกนะถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อนมันอยู่แค่30มั้งหรือไม่ผมก็จำผิดนะครับก็มาลองเล่นกันได้นะสำหรับกิจกรรมยกน้ำหนักอันนี้ก็เป็นวอลพาร์ทนะครับกิจกรรมที่แล้วผมก็ทำจนครบหมดแล้วนะครับเป็นสายฟรีก็รับของไปเต็มๆนะอันนี้ก็รีบมาใหม่แล้วรีบมาทำกันได้นะครับมันก็เป็นขวดน้ำแล้วนะเมื่อก่อนมันน่าจะเป็นปินแบบผมมั้งกิจกรรมที่แล้วอันนี้ก็เป็นสัตว์อสูรตัวใหม่นะครับในการลงดันนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะเราไปดูนี้ดีกว่าอันนี้ก็กลับมา reset แล้วนะครับของนิ่งลงๆนะก็ใช้เพชรแล้วก็มารับเพชรคืนได้นะครับโอเคเราไปดูตัวนี้ดีกว่า ในส่วนของตัวนี้น่าจะแหลกๆพอสมควรนะตอนเดินมาเนี่ย น่าจะไกลอยู่นะเนี่ยตอนนี้ก็เดินมาเกือบครึ่งทางแล้วมั้ง นี่ครับอยู่ตรงนี้เลย โอ้ตัวแดงๆอย่างนี้เป็นเสือนะน่าจะเป็นเสือไฟโอ้เนี่ยน้องกำลังนอนหลับเลยเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะแต่ว่าผมน่าจะตี2ครั้งในเลเวล1เลเวล2น่าจะตายเร็วเลยนะครับ นี่เสือตัวนี้โอ้ยเสือสามหาง ได้เห็นโมเดลแล้วเรียบร้อยครับ เฮ้ยตายยากอยู่ ก็ลงได้2ครั้งต่อวันนะได้รับของไปเลย อุ้ยอ๋อ 1,200 ปีนะเอฟเฟกต์เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับจะลด damage ที่ตนเองได้รับต่อเนื่อง 20 วินาทีนะแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้แล้วมันก็กลับมารีใหม่หรือเปล่านะหรือบางทีมันก็ได้แค่ 20 วิแล้วก็หมดเลยนี่ก็ไม่คุ้มนะสำหรับผมนะครับ ก็แค่ลด damage เองนะแต่ถ้าเอาไปใส่กระแทงก็น่าจะดีนะก็หวังว่าประมาณ 10 วิแล้วมันก็กลับมารีนะต้องไปอ่านซ้ำอีกทีนึงนะครับเพราะว่าอันนี้มันบอกแค่รายละเอียดระดับย่อยนะ โอเคแล้วก็สู้ไป นี่ครับเรียบร้อย น้องก็นอนหลับไปเลยนี่ครับ กดรับไปเลย นี่ไงกระป๋องขวดน้ำได้แล้วก็วรพานเราก็น่าจะได้แต้มนะครับ ก็หาจากในนี้แหละมั้ง เรียบร้อยนี่ก็รอพรุ่งนี้นะครับในการตีอีก2รอบหรือใครจะใช้เพชรเร่งก็ได้นะเขาเรียกว่าซื้อตั๋ว ตอนมาอ่านมันก็มีบอกแค่นี้นะแค่เริ่มอ่ะ20วิไม่ได้บอกว่าจะรีตอนไหนนะอันนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับผมก็ย่อยทิ้งไปเลยนะเพราะว่าเป็นวงแหวนขั้นต่ำนั่นแหละ โอเคครับมาต้องกิจกรรมรายวันนะอันนี้ผมทำเสร็จหมดแล้วนะครับโอเคเราก็รับของได้เลย ตอนนี้ได้ก็คอนไปในกิจกรรมตารางนะ ได้คอนมา3อันนะครับลองไปเล่นดูหน่อยแล้วกันนะ มันจะอยู่ในส่วนของด้านนอกนะครับด้านในต้องใช้เพชรในการซื้อนะหรือไม่ก็ใช้ค้อนสีทองนะครับอันนี้ก็เป็นค้อนธรรมดานะ ก็กดไปมั่วๆเลยก็ได้นะมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ นี่ไงรับ4ดาวนะครับสุ่มๆเอา มันไม่ห่างไปจากตรงกลางแล้วครับโอเคครบแล้วแล้วกดรับตรงนี้ได้นะครับ น่าประมาณนี้ ก็ได้ของเกลืออยู่นะตามไปเล่นไปเกลือจัดเลย เก็บตรงเมื่อกี้มันแหลกไปนะเดี๋ยวเรามาเริ่มดีกว่านะครับในการสุ่มนะตอนนี้ผมก็มีการ์ดฟ้า30นะครับการ์ดทอง3นะน่าจะเปิดได้นิดหน่อยนะครับถ้าสังเกตดูอีกทีนะครับตรงเนี้ยตรงคะแนนแต้มอ่ะในตู้เก่าของผมมันประมาณ32อะแหละมันไม่รีให้นะก็ถือว่าดีอยู่นะครับจำไปเลย โอเคครับได้ปีปิตรงนะไม่ได้ตัวหน้าตู้นะครับแต่หลุดเลทไปเลทไหนก็ไม่รู้กัน ถ้าได้ทางสารก็ดีนะครับ โอ้วันนี้เกลือเลย โอ้ไม่มาว่ะ โอ้ยได้เสี่ยวอู่ตัวหนึ่งตอนนี้เหลือการทองแล้วนะครับที่ต้องใช้ส่วนแต้มก็อยู่ที่60แต้มนะน่าจะไม่ถึง99นะครับถ้า99ก็จะการันตีมังกรสมุทรนะ โอ้ยได้ถังซานด้วยเยี่ยมไปเลยเอาว่าตู้นี้ก็ไม่แย่สักเท่าไหร่นะ โอ้อันนี้ได้ตัวสีทอง2ตัวนะก็ได้ตัวหน้าตู้ตัวหนึ่งนะโอเคครับการ์ดทองมาสุดท้ายแล้ว อุ้ยเสี่ยวอู่มา โอเคได้อยู่นะยังดีกว่ากิจกรรมก่อนนะก็อันนี้ก็ถือว่าออก rate drop เยอะพอสมควรนะแล้วตอนนี้การ์ดไม่พอแล้วมารับฟรีตรงนี้ก่อนละกัน ก็เป็นเสี่ยวอู่ตอนเด็กนะครับไม่ได้ใช้โอเคแล้วก็เพิ่มดาวไปนะครับ ซึ่งใครที่กำลังทำเสี่ยวอู่ก็กิจกรรมนี้ก็เหมาะสมอยู่นะ ก็จะได้เพิ่มดาวด้วย ที่เหลือก็สลายทิ้งไปนะ ส่วนถังซานที่ได้มาตัวเมื่อกี้ใช่ไหม นี่ไง เลื่อนขั้นได้นะครับเยี่ยมไปเลย ตอนนี้ก็ถังซานเป็นดาวฟ้า2ดาวแล้วนั่นเองนะครับซึ่งผมเดี๋ยวต้องไปเก็บจากอีเวนต์นี้นะครับ ดูทรงแล้วต้องเล่นให้มันเต็มนะถึงจะเอาการ์ดได้นะครับเดี๋ยวต้องมาเล่นทีหลังแล้วแหละน่าจะต้องเป็นนอกรอบนะครับและอีกอย่างหนึ่งตรงค่ายนะค่ายตรงนี้ยังไม่ได้รับไอ้นี่เลย นะนี่ไงได้ทั้งหมด 8,300 เม็ดนะเอาหนอกไปเลย แล้วเราก็จะมาลงกิจกรรมไหนดีแต่ว่ากิจกรรมยกน้ำหนักก็น่าสนใจนะผมเอาลงนี่แล้วกันเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือผิดก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามันมีการ์ดนะผมสนใจการ์ดอยู่นะครับโอเคก็หวังว่าผมจะตัดสินใจถูกนะครับโอเคไปเริ่มเลยดีกว่า แล้วก็เลือกมาทีละตัว2ตัวนะครับ นี่ก็เป็นจูจูชิงแล้วนะ ลืมให้ดูเลยตอนแรกไม่แน่ใจว่ามีเพชรเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้เหลือ 14,000 แล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะโอเคค่อยๆขยับไปแล้วนะครับ ได้ไข่มา เอ้ยลืมกดเสียอู้เลย อันนี้ผมกดทีละหนึ่งนะครับ ไม่อยากให้มันไปรวดเดียวแล้วมัน เลือกตัวละครเลยนะค่อยๆไปนะครับ เดี๋ยวพอถึงถังซานแล้วเดี๋ยวกดคูณ5เลยนะ โอเคไข่ตั้งเยอะเลยมาถึงถังซานแล้วลองสักตัวก่อนละกัน โอ้ ได้ของดีอยู่นะเนี่ย ครับเปิดเลย ได้อุปกรณ์อัปเกรดนะ นิดหน่อยแล้วก็การ์ด น่าจะดีอยู่นะ โอ้การ์ดตั้ง4อันคลิปนี้ก็ยาวแน่นอนอ่ะ ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปยาวก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะ โอ้ยได้การ์ดอีกแล้ว ทีนี้แหละถังซานน่าจะดาวทองได้เลยนะ ไม่ใช่ดาวทองดิดาวฟ้า โอเคกระตุกนิดหน่อยนะครับโอเคเพชรไม่พอแล้วอ่ะกดรับของก่อนแล้วกันนะครับ ของที่ได้ก็ตามนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ลองมาเล่นกันดูได้นะหรือไม่ก็ดูคลิปผมเป็นตัวอย่างก่อนแล้วกันนะ ก็เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการลงนะ อันนี้ก็เอาไว้ใส่ในอุปกรณ์นะ ใส่ในตัวละครนะครับ ประมาณนั้น โอเค 40 ใช่ไหมถึงจะได้อันนี้2อัน ตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ประมาณ 30 แต้มนะ น่าจะต้องไปรับเพชรเพิ่มนะครับ ก็มารับได้ที่กิจกรรมของนิ่งหลงนะ น่าจะได้เพชรคืนสักเล็กสักน้อยนะ แล้วก็ได้การ์ดทองนิดหน่อยนะครับ ก็มีเวลาของกิจกรรมนี้ประมาณ 6 วันนะ ก็เก็บอีกประมาณ 30,000 แต้มอะถึงจะได้สายลุงนะ ซึ่งเริ่มได้ยากแปลกๆนะครับ โอเคเราเปิดกันต่อได้หรือเปล่าโอเคครับมีอยู่ 4,500 นะ น่าจะเปิดได้อยู่ กดเลย อ๋อลืมเปิดคูณ5อ๋อได้ข้างเดียวนะ ก็แต้มยังไม่ถึงนะครับ น่ายังขาย4แต้มเดี๋ยวผมค่อยมารับนอกรอบแล้วกันนะ ซึ่งเวลากิจกรรมก็เท่ากับนิ่งหลงๆเลยนะครับโอเคเรามาเปิดกันต่อ แต่ว่า เปิดกล่องไปเลยแล้วกันนะ โอเคได้อุปกรณ์เยอะอยู่นะ อันนี้ก็เป็นที่อัปเกรดนะ วันนี้ก็เหมือนกันนะ เป็นขั้นที่8ได้เยอะอยู่นะเนี่ย นี่ขั้นที่8คูณ4เยอะไปไหนนี่อีกอย่างหนึ่งไอ้ถ้าสังเกตดูตรงกระเป๋านะครับ ตอนนี้ผมเริ่มลดเหลือ400แล้วนะ ก็คือมันเป็นติดอยู่ตรงอุปกรณ์นะครับ ถ้าทุกคนลองไปอุปกรณ์ของคุณนะ มันจะในขั้นแรกๆมันจะเป็นสีฟ้าๆนะครับ ให้เราสลายนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะ แล้วเราค่อยไปเช็คดูข้างล่างอีกทีนะ ว่ามันติดสีแดงไปหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็กดพวกเอาสีฟ้าสลายไปให้หมดนะครับ เราก็จะได้ไอ้ขั้นที่1นะได้เยอะอยู่นะ เนี่ยของผมก็มีอยู่500นะ ได้โคตรเยอะ ก็คือสลายไอ้สีฟ้านะครับ มันรวมกันไม่ได้แล้วอะประมาณว่าเป็นขยะนะครับรกช่องกระเป๋านะ ก็ลองไปสลายดูกันได้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาในการเก็บของในกระเป๋านะครับโอเคเราไปสุ่มกันต่อดีกว่านะครับ นี่ทำให้คลิปยาวเพิ่มเลย ตอนนี้ผมมีตัวฟ้า14นะครับ ตัวทอง16นะ น่าจะได้อยู่ไป โอ้โห ตัวไหนวะเนี่ย มาน้ำ ได้อยู่เนาะ แต่ก็เป็นเรทอื่นนะครับ โอ้นี่เกลือเลย ได้ตัวหน้าตู้มาละ อ๋อ ก็คือการันตีนะเมื่อกี้ เก็บแต้มครบแล้วการันตีเลย โอ้ ได้ปีปีตรงมานะ โอเค ถังซานกับเซลอูยังไม่มาเลยนะเนี่ย วันนี้เกลือนะ ได้ตู่กูป่อมานะครับ เป็นปรมาจารย์พิษนะครับ มาเลทอื่นเฉยครับ ไม่ต้องการเลยนะเนี่ย แบบว่าเราต้องการตัวนั้นในตู้สุ่มของเขาเองเราไม่ได้นะ เราจะได้ในตู้สุ่มของคนอื่นนะครับ โอเคครับ ได้ไต่มุกไปนะ แล้วก็ไอตัวที่ใช้หอกนะ โอเลดมาเฉยแล้ว เลดไหนไม่รู้อีกแล้ว วันนี้เกลือ มันจะมีตู้เกลือกั้นอยู่นะ โอเคอันนี้ก็เกลือเหมือนกัน เฮ้ยหมาของจิ้นมาเฉย เอาจริงๆนะ ยังไม่ออกเลยนะครับ ตอนนี้สำหรับ2ตัวข้างหลังนะ ก็ออกในตอนช่วงแรกนะ แต่ช่วงหลังๆไม่มานะ นี่ไงมาแล้ว ส่วนมากมันจะไปเรทอื่นจะมากกว่านะ ตอนนี้แต้มถึง 66 แต้มแล้วนะครับ ก็จะน่าจะถึง 99 นะ ในการการันตีนะ โอเค เกลือ น่าได้ละยังไม่การันตี ยังไม่การันตี โอ้โห เกลือเลย เค็มๆจัด ได้แล้ว ก็ได้ใช้อูกับตัวที่ใช้หอกครับ ตอนนี้เหลืออีก2ใบนะ ก็น่าจะการันตีแล้วแหละ โอเคครับ ได้ละ มา เหลือใบสุดท้ายเปิดเลยแล้วกัน ก็หวังว่าจะได้ตัวดีๆนะ ไม่ใช่กือ โอ้โห กือจริงๆด้วย โอเคครับ เราสลายทิ้งไปนะ กดเพิ่มดาว กระตุกเล็กน้อย ตอนนี้ก็ได้ดาวเพิ่มมานะครับ ไอตัวนี้ก็อีกประมาณ3ตัวนะ ก็น่าจะขึ้นดาวสีฟ้าได้นะครับ ตัวอื่นก็หลุดเรทนะ ใน4ตัวเนี้ย ดูนะครับ ตัวไหนหลุดเรทเอา ก็ นั่นแหละ เพิ่มสายยาได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะชื่นชอบสำหรับการดูความเกลือๆของผมนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะไม่มีเสียงรบกวนมากสักเท่าไหร่นะ ถ้ามีก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย